สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน สวัสดี เอฟ ซี ทั้งในประเทศต่างประเทศพ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เขยหล่าก็พาพ่อแม่พี่น้องมาขุดกบขุดปูพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาหาขุดกบขุดปูพี่น้อง ฮูแรกแหกมานเฮา มาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ มื้อนี้อากาศพอดีพอดีพี่น้อง บ่ฮ้อนบ่หนาว พอดีคักเลย ก็เลยพาพี่น้องมาขุดหาก้น คอกอเฮาโอ้กอออกมาเลยพี่น้อง บ่ได้เรื่องพี่น้องบ่ได้เรื่อง กอออกมาได้อยู่แต่มุนปาดมุนเลย เบิ่งขุดเบิ่งดีกว่าพี่น้อง มันตาย ขุดเอาแต่ว่าเกาะได้เรื่องอยู่เกาะนะเกาะออกมา แต่มันมุน ขุดเบิ่งขุดเบิ่ง ซ่อนกบอยู่บ่บ่ซอดน้องมีแต่กระปู แต่บ่คักก็ได้อยู่แต่บ่คักมันมุนพี่น้องเอ้ย บ่อยากคักบ่ได้ มัน ก็มันแล้วมัน มันแตกเนาะเวลาเราไปจี้เดี๋ยวมันบ่คักขี้ดินสิเข้า เราต้องขุดเอาพี่น้อง เห็นนี่แหละพี่น้อง โอ้ย พอดี พอดีไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ตัวน้อยๆเลยพอดีไปกินตำบักหุ่ง ฮูบักใหญ่พอโตน้อยๆ เห็นอีกแล้วพี่น้อง อยู่นี่มีอยู่สามฮู นี่ฮูหนึ่ง นี่สองฮูสงสัยมันเลิกแล้วเขาบ่ขุด สามฮูนะเขาขุดบาทเดียวแล้วเขาเศร้า เดี๋ยวเขยหล่าสิมาจัดหมดเลยสามฮู มาพี่น้องเราสิขุดหมดเลยสามฮูนี่ฮูหนึ่ง นี่ฮูหนึ่ง นี่ฮูหนึ่งเอาฮูนี่ก่อนพี่น้อง เอาฮูนี่ก่อนเลยพี่น้อง หา กระปูไป ป่นพี่น้องเอ้ยป่นกินกับลวกผัก กระปูยำนี้มันมัน มันแซ่บ หาซื้อยากได้กระปูนี่เนาะบ้านเฮานี่บ่มีไผขายเด้ ถ้าอยากต้องหาคนหาขุดเอาเอง ถ้าอยากกระปูต้องหาเองพี่น้องเอ้ยบ่มีไผขาย ไปพี่น้อง โอ้เลิกสมว่าแย่เบิ่งคือว่า บ่ได้เลิกบ่ได้บ่ฮู้มันเบี้ยว ฮู้มันจะโคตร นี่เนาะพอดีกรอบๆอ่อนๆ ฮูที่สอง เอ้า มีฮูใกล้กันอีก สองฮูเลยนี่นี่ สองฮูพี่น้องมันสิสอดกันบ่ เอ้า ฮูหนึ่งพอชุดซื่อๆ ชุดบ่มีโต แล้ว พอดีกรอบๆพี่น้อง มาหูนี้ปัดนี่ ใครแต่ดินทราย ดินทรายแล้วมันอ่อน ขุดเลิกก็คือว่าเทิงไว้อยู่มันอ่อน ดินอ่อน วันนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง อยู่แบบบ้านๆ อยู่แบบบ้านนอก แนวที่หาได้ก็มาหาเอา แนวหาบ่ได้ก็ ชื่อ นี่โอ้ยตัวแม่งามขนาด มีแต่ตัวงามๆ ได้หมดสาม พอก็ก็มาเลยมันมุนพี่น้องเขยหล่าก็เลยบ่ใส่ บ่แย่เบิ่งอีกเลิก เลิกหรือตื่นบ่ฮู้ขุดอย่างเดียว เป็นการออกกำลังกายไปเลย นี่ถึงเลย บ่ค่อยเลิกปานใด แต่ย่านแต่มันหนีบ ย่านแต่ปูหนีบเท่านั้น นี่โอ้ เหลืองงามขนาดพี่น้องนี่ ตัวแม่เหลืองเอิมเติมเลย ปาดมันขนาดนี้นี่ ไปจีปนด้วยซ้ำสีแซ่บพี่น้องนี่ ตัวแม่ตัวแม่ ซ่อนบ่ บ่ซ่อนบ่ซ่อน เอา คือบ่มี <laughs> โอ้ย มีกระปูน้อยตัวหนึ่งหูบักใหญ่ ถึงอีกแล้ว ยังบ่เห็นกบเลยพี่น้อง อยู่ไสเนาะกบเห็นหน้าเห็นตาดูจักโต งูใหญ่ขนาดพี่น้อง นี่พี่น้อง เป็นตะมี แต่บ่ฮู้ว่าสิมีกบหรือบ่ กระปูน่ะมีแน่นอนพี่น้องแต่กบน่ะบ่ฮู้แต่ฮู้ก็งามเติบอยู่ มามาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมีกบอยู่บ่ เลิกได้เรื่องพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่มีกบพี่น้องมีกระปูตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยผู้ เหลืองอมเติมบ่แต่ว่าแต่เหลืองจนแดง จนแดงป่าๆพี่น้อง สิเห็นให้อยู่บ่พี่น้องกบนี่มื้อนี้ ต้องลุ้นกันไปเนาะ ลุ้นไปกับเขยหล่าเลย สิพ้ออยู่บ่ โอ้ย อือคืออีหลีฮูนี่ก็ได้ ยังบ่เป็นกบ บ่เป็นหยัง กะปูโตบักใหญ่เลยตัวนี้ฟู ปูโตบักใหญ่พี่น้อง คิดว่าสิเป็นกบบ่เป็น ตัวเมียอีก คิดว่าสิซ้อนกับกบบ่โซะ นะเอาฮูนี่ ต่อ เป็นปูคือเก่าพี่น้องยังบ่มีกบยังบ่มีกบเลย ผลงานเฮาพี่น้อง พอดีได้ป่น เอาพอได้ป่นก็พอเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าพ่อแม่พี่น้องสบายดี